อ้าวเช้านี้มาฝึกงานเป็นแม่ครัวก่อนนะคะกำลังทำอะไรอยู่ลูก อะไรนะลูก ปอกเปลือกไข่นะคะมันช่วยในเรื่องของอะไรรู้ไหมปอกเปลือกไข่มันช่วยในเรื่องของอะไร เออกล้ามเนื้อมัดไหน มัดเล็กหรือมัดใหญ่ มัดเล็กเพราะว่ากล้ามเนื้อนิ้วมือแล้วก็มือเป็นมัดเล็กนะคะช่วยทำให้การขยับนิ้วมือของเราเนี่ยเห็นไหมได้ได้แข็งแรงแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตาเราก็ต้องมองไปที่ไหน ตาเราก็มองไปที่ไข่ที่เรากำลังปอกใช่ไหมคะมือตาจะสัมพันธ์กันอย่างดีเลยอันเนี้ยเป็นกิจกรรมง่ายๆและที่สำคัญเรามาช่วยใครวันนี้ เออมาช่วยป้านิดป้านิดคือใครอ่ะ คือใคร ฮะ เออเป็นคือเป็นแม่ครัวประจำโรงเรียนของเราป้านิดทำอาหารอร่อยไหม อร่อยมีประโยชน์ไหมแล้วเด็กๆกินไหม จริงเหรอจริงเหรอ เก่งลูกอ่ะใส่เลยเห็นไหมได้แล้วเอาฟองได้แล้วใบหนึ่งเก่งมากเลย ห้องน้ำของเรา ต้องช่วยรักษา ราดน้ำทุกครา ก่อนและหลังใช้ ห้องน้ำสะอาด กลิ่นหอมชื่นใจ หนูจงจำไว้ โรคภัยไม่มี อ่าเยี่ยมมากลูกศิษย์คุณครูเยี่ยมมากทั้งหมดตรง เดินเป็นเรียบร้อยนะคะเดินให้เรียบร้อยนะคะ อ่าจิตอาสาวันนี้เป็นเวรสองหนุ่มมั้งนะคะเวรเวรสองหนุ่มช่วยกันทำจิตอาสานะลูกนะทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับ สองหนุ่มสองหนุ่มยังฟังภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่เก่งแล้วตอนนี้เก่งแล้วเก่งหรือเปล่าลูกเก่งครับ อ่า อ่า อ่าเร็วใครยังไม่ได้สั่น อ่า อ่า เออ โอ้โหทำไมอยากรวยอะลูกทำไมอยากรวย โอ้แม่อยากกินลิ้นจี่เหรอโอ้ลิ้นจี่นี่ต้องต้องรวยใช่ไหมถึงจะได้กินเนี่ยจะใช่ค่ะลูกอ่าไปสนุกไหมสนุกไหมล่ะได้บุญด้วยลอดใต้โบสถ์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเข้าโบสถ์นะ เลยเลย เอานะ เร็ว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  เร็ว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  เร็วไป อ่ะเร็วเอาเลย ไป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 อ่ะเอาเลยเอาเลย กราบ กราบกราบอรหัง ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิเดี๋ยวมาไหนจบลูกอันนี้ ค่ะ